Blessing of Love พรจากรัก
Blessing of love ครับ ครับก็ character ของมิวก็จะเป็นแบบว่าเงียบๆแต่ว่าไม่เงียบเท่าไหร่คนที่รู้จักไม่เยอะแต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าสนิทเนี่ยก็จะแบบว่าพูดเยอะขี้แกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตกนะครับก็เป็นคนน่ารักครับผมเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่เจ้าระเบียบก็แรกๆก็อาจจะไม่ชอบดาวตกเลยนะครับรู้สึกว่าเป็นคนที่หยิ่งๆบ้างแต่ว่าถ้าเข้ามาคุยเนี่ยรับรองว่าไม่หยิ่งแน่นอนครับผม
ก็บทยิมครับ ก็จะเป็นบทชอบอู้ ชอบขี้เกียจชอบนอน แล้วก็เป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เรื่องราวคร่าวๆนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเรื่องราวที่ดำเนินเรื่องในช่วงเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยครับผมเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยมีเด็กปีหนึ่งคนหนึ่งเข้ามาในห้องเช่าห้องหนึ่งที่เอ่อมีคนที่เสียชีวิตในห้องนั้นนะครับผมซึ่งจะเสียชีวิตเพราะอะไรและยังไงเนี่ยต้องไปดูนะครับผม
ใช่
แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างทำให้เอ่อภายในสามสิบวันเนี่ยต้องตามหารักแท้ให้ได้นะครับผมจะกลับเข้าร่างได้
ถือว่าก็อาจจะแบบว่าตรง character ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ไกลตัวมากครับจะมีการทำการบ้านเกี่ยวกับแบบว่าคนเห็นผีต้องแบบว่ายังไงบ้างอะไรเพราะผมก็ไม่เคยเจออย่างนี้เราก็จะมีการเวิร์กช็อปครับก่อนที่จะถ่ายจริงๆครับประมาณนั้นทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นผีใช่ไหมจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวเป็นผีแบบน่ารักน่ารัก
จริงมาก
มูมี่
จริงๆน่ารักน่ารัก
ก็ผีน่ารักครับไม่ไม่ค่อยน่ากลัวมากแต่ว่าเอออยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูสำหรับคนที่ใครกลัวผีแล้วผมรับรองว่าเรื่องนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ